สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเชิญพี่น้องที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าคำอธิบายตลอดจนการนำไปใช้และผมยังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ที่รับฟังทุกๆท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ
นี่คือการพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าต้องอาศัยความทะเยอทะยานนะครับประการที่2ครับเราจะต้องทะเยอทะยานเพื่อพระเยซู เราต้องทะเยอทะยานเพื่อพระเยซูในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อ12 16นะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้รับแล้วหรือดีพร้อมแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อที่จะฉวยไว้เพราะสิ่งที่เป็นเหตุให้พระเยซูคริสต์ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วแล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าและข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัลคือการทรงเรียกแห่งเบื้องบนซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเราที่เป็นผู้ใหญ่แล้วจงคิดอย่างนี้ถ้าพวกท่านคิดอีกอย่างหนึ่งพระเจ้าก็จะทรงให้เรื่องนี้ประจักษ์แก่ท่านด้วยอย่างไรก็ตามเราได้แค่ไหนแล้วจงดำเนินตามนั้นต่อไปพี่น้องสังเกตเห็นความทะเยอทะยานของท่านอัครทูตเปาโลไหมครับและเห็นไหมครับว่าท่านทะเยอทะยานเพื่อใครครับเพื่อใครครับคำตอบคือเพื่อพระเยซูข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปเพื่อฉวยไว้เพราะสิ่งที่เป็นเหตุให้พระเยซูคริสต์ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้พระเยซูทรงฉวยอัครทูตเปาโลไว้นะครับฉันใดฉันนั้นพระเยซูก็ฉวยชีวิตของพวกเราเหมือนกันฉวยชีวิตของเราออกมาจากโคลนตมเหมือนกับที่ฉวยชีวิตของผู้เขียนพระธรรมสดุดีว่าพระเจ้าทรงฉวยข้าพเจ้าขึ้นมาฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากเลนตมก็คือชีวิตของเราเนี่ยตกต่ำตกต่ำเพราะบาปครับพระเจ้าส่งพระเยซูคริสต์มาในโลกนี้เพื่อที่จะช่วยเราให้พ้นจากบาปก็เหมือนกับพระเจ้าได้ฉวยเราไว้ขึ้นมาจากเลนตมครับจากความบาปความเสื่อมโทรมความ ต่ำช้าของความบาปและจากตรงนี้นี่เองเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยต้องฉวยพระเยซูอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าบากบั่นเพื่อที่จะฉวยไว้ก็คือมีความกระตือรือร้นมีความทะเยอทะยานที่จะฉวยพระเยซูไว้เอาพระเยซูโน้มตัวไปหาพระเยซูโน้มตัวไปถึงหลักชัย โน้มตัวไปหารางวัลที่พระเจ้าทรงเรียกพี่น้องครับความจริงแล้วท่านอาจารย์เปาโลนั้นปรารถนารางวัลแบบไหนครับหลายคนอาจจะมีความคิดว่า อ๋อเอารางวัลมาล่อผมนะเอารางวัลมาล่อฉันนะฉันทำเพื่อรางวัลนะพี่น้องครับแท้จริงแล้วนะครับเหตุจูงใจที่อาจารย์เปาโลท่านทำอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อรางวัลอย่างเดียวรางวัลนั้นเป็นสิ่งมูลฐานพื้นฐานที่ท่านจะได้รับอยู่แล้วแต่เหตุที่ท่านบากบั่นทะเยอทะยานเพื่ออะไรครับเพื่อ สิ่งที่เขาจะตอบสนองต่อพระเจ้าตอบสนองต่อความรักของพระเจ้าซึ่งเห็นจากพระเยซูครับความรักของพระเจ้าที่ผ่านมาทางพระเยซูท่านเห็นและท่านสัมผัสได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแรงจูงใจคือการทรงเรียกจากเบื้องบนซึ่งมีในพระเยซูนั่นคือแรงจูงใจที่ถูกต้องและบริสุทธิ์มากรางวัลนั้นเป็นของแถมนะครับพี่น้องครับแต่การตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเยซูนั้นเป็นของหลักครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเราก็ยังคงจะทะเยอทะยานรักษาความทะเยอทะยานเพื่อพระเยซูต่อไปได้หลายหลายคนนะครับ พอพูดถึงเรื่องความทะเยอทะยานเนี่ยก็สงสัยครับว่าการทะเยอทะยานนั้นมันถูกต้องหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะว่าเราอาจจะถูกสอนว่าคนที่ทะเยอทะยานนะเป็นคนที่หยิ่งยโสไหมเป็นคนที่แสวงหาความสำเร็จมากจนเกินไปหรือเปล่าคนที่ทะเยอทะยานนั้นไม่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถ่อมใจหรือเปล่าพี่น้องครับอย่างไรก็ตามนะครับจะคิดอย่างไรก็ตามแต่ว่าทางอัครทูตเปาโลนั้นมีความทะเยอทะยานอย่างแรงกล้าแน่นอนครับถามว่าทะเยอทะยานอย่างแรงกล้าเพื่อใครก็เพื่อพระเยซูครับท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ก่อนจะเป็นคริสเตียนนะครับซาโลนะครับซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นเปาโลซาโลมีความทะเยอทะยานในด้านความเชื่อของคนยิว อันนำไปสู่ความปรารถนาที่จะข่มเหงคริสตจักรจะฆ่าคริสเตียนแต่หลังจากที่ท่านกลับใจใหม่ mindset ของท่านเปลี่ยนเมื่อ mindset ของท่านเปลี่ยนท่านทะเยอทะยานเพื่อพระเยซูท่านไม่ได้สูญเสียความทะเยอทะยานไปนะครับแต่ทิศทางเป้าหมายเปลี่ยนครับถ้ามีสิ่งใดขัดขวางท่านจะยิ่งทะเยอทะยานมากขึ้นเพราะสิ่งขัดขวางอุปสรรคเนี่ยมันเร้าความทะเยอทะยานของเราได้ท่านอธิบายตัวเองในข้อนี้ว่าท่านเป็นนักกีฬาแม้ว่าท่านจะแพ้ท่านก็ลุกขึ้นมาสู้และในที่สุดท่านก็จะชนะพี่น้องครับชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับหลายคนเคยทะเยอทะยานเพื่อพระเยซูแต่ว่าสะดุดล้มหลงหายไปพี่น้องครับเราต้องกลับมาเพราะว่าเราเคยมีความทะเยอทะยานและความทะเยอทะยานหรือคนที่มีความทะเยอทะยานความทะเยอทะยานของเขานั้นไม่ได้สูญหายไปไหนครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป้าครับถ้าเราเคยทะเยอทะยานเพื่อพระเยซูเราเคยทะเยอทะยานเพื่อพระเยซูนะครับหันกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับทะเยอทะยานเพื่อพระเยซู เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่า วางใจเนื้อหนังอย่าทะเยอทะยานเพื่อเนื้อหนังก่อนที่อัครทูตเปาโลนะครับท่านมาเป็นคริสเตียนเนี่ยท่านอธิบายว่าท่านวางใจในเนื้อหนังยังไงชัดเจนครับแน่นอนพี่น้องครับพระเจ้าต้องการให้เรามีความทะเยอทะยานแต่ไม่เชื่อเนื้อหนังความมั่นใจในความทะเยอทะยานของเราควรจะอยู่ในพระเจ้าเท่านั้นความรักและการจัดเตรียมของพระองค์ก็จะมาถึงชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคน ความกระตือรือร้นความทะเยอทะยานของท่านอัครทูตเปาโลนั้นเดิมทีนำท่านผิดทางครับแต่ขอบคุณพระเจ้าจากการที่จะข่มเหงคริสตจักรมากกว่านี้ท่านกลับใจเสียใหม่ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับถ้าวันนี้ท่านพิจารณาตัวเองแล้วท่านรู้สึกว่าท่านทะเยอทะยานผิดทางนะครับขอให้เรากลับใจ ขอให้เราเปลี่ยนเป้ากลับมาสู่ความทะเยอทะยานเพื่อพระเยซูครับบางคน ก็มีความทะเยอทะยานที่จะสั่งสมวัตถุทรัพย์สินสิ่งของและจุดสนใจของโลกโลกรอบตัวเรานะครับมันมีแรงดึงดูดมากทีเดียวครับแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันสูงจริงๆนะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าพระของพวกเขาคือท้อง ท้องคืออะไรครับก็คือท้องอิ่มครับก็คือความอยากอาหารก็คือความเย้ายวนของโลกพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับบอกว่าสง่าราศีของพวกเขาเนี่ยอยู่ในความอัปยศจิตใจของเขาว่าอยู่กับโลกและนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดไว้ฉะนั้นพี่น้องครับอัครทูตเปาโลบอกว่าอะไรครับอัครทูตเปาโลว่าต่อไปนี้ผมจะทะเยอทะยานในพระเจ้าแล้ว แล้วท่านก็บรรยายถึงความล้ำเลิศของการรู้จักพระเยซูครับและท่านบอกว่าการรู้จักพระเยซูเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นความทะเยอทะยานของท่านเพราะว่าท่านอยากจะรู้จักกับพระเยซูมีประสบการณ์กับพระเยซูการมีประสบการณ์กับพระเยซูพระคัมภีร์บอกชัดนะครับประสบการณ์ในการตายกับพระเยซูประสบการณ์ในการฟื้นขึ้นมากับพระเยซูประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตกับพระเยซูประสบการณ์ในฤทธิเดชของพระเยซู นั่นแหละครับคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลนั้นท่านหันความปรารถนาความทะเยอทะยานความกระตือรือร้นมาโฟกัสอยู่ที่พระเยซูท่านรู้ครับว่าโดยตัวเองนั้นไม่สามารถบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบได้ความทะเยอทะยานทั้งหมดของตนที่บรรลุถึงความชอบของตัวเองได้ ถือว่าเป็นขยะเป็นหยากเยื่อแต่เมื่อท่านรู้จักพระเยซูมีความสัมพันธ์กับพระเยซูมากขึ้นท่านหันความทะเยอทะยานความกระตือรือร้นของท่านมายังพระเยซูพี่น้องครับในที่สุดนั้นท่านมีความยินดีมีความชื่นชมยินดีมากเพราะอะไรครับเพราะว่าโดยการไว้วางใจพระเยซูท่านเองนั้นได้รับความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าโดยความศรัทธาความเชื่อในพระเยซูฉะนั้นตรงนี้ครับขอให้เราได้สำนึกและตระหนักครับว่าเราเองนั้นไม่มีวันบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบในชีวิตนี้ นอกจากเราจะกระตือรือร้นพัฒนาชีวิตของเราโดยมุ่งเป้าหมายของเราไปที่พระเยซู ในความรักของพระองค์ในพระคุณของพระองค์ความทะเยอทะยานของเรานั้นขอให้มีพระเยซูเป็นศูนย์กลางและเป็นเป้าหมายของเรา เราต้องไว้วางใจพระเจ้านะครับแทนที่จะไว้วางใจโลก ไว้วางใจทรัพย์สินสิ่งของเราต้องไว้วางใจพระเยซู พี่น้องครับต่อไปนี้นะครับผมจะนำเสนอรูปแบบของความทะเยอทะยานนะครับผมอยากจะสรุปอย่างนี้ครับว่าเราจะต้องรู้จักกับพระเยซูอย่างใกล้ชิดท่านอัครทูตเปาโลว่าการรู้จักพระเยซูคำว่าการรู้จักพระเยซูนั้นคำว่ารู้นั้นมีความหมายมากกว่าความรู้ทางสติปัญญานะครับความว่ารู้นั้นมีความหมายมากกว่าการรู้จักสิ่งของต่างๆแต่เป็นการรู้จักส่วนตัวตรงนี้ครับคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลท่านรู้เคล็ดลับตรงนี้ หลายคนนะครับเราพลาดไปเรื่องของการรู้จักส่วนตัว เรารู้จักแค่ หลักคำสอนเรารู้จักแค่คนอื่นพูดแต่เราไม่ได้เข้าถึงการรู้จักส่วนตัว และสิ่งนี้เองผมพยายามเน้นเสมอครับว่าการรู้จักส่วนตัวไม่ใช่แค่ความรู้เกี่ยวกับพระเยซู แต่เป็นการรู้จักพระเยซูใกล้ชิดและมีความสัมพันธ์กับพระองค์ฉะนั้นถามว่าเราเองนั้นพูดคุยกับพระเยซูมากน้อยแค่ไหนครับนั่นหมายความว่าเราอธิษฐานมากน้อยแค่ไหนครับเราเองนั้นได้ยินพระสุรเสียงของพระเยซูพูดกับชีวิตของเราส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนครับนั่นหมายความว่าเราอ่านพระคัมภีร์มากน้อยแค่ไหนครับนั่นคือการรู้จักพระเยซูอย่างใกล้ชิดประการต่อไปในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือมีประสบการณ์ในการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู และนี่คือฤทธิเดชแห่งการฟื้นคืนพระชนนะครับเป็นพลังเป็นอำนาจเป็นฤทธิเดชการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูมีความหมายกับชีวิตของเรายังไงแน่นอนครับการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เหตุการณ์ในอดีตเท่านั้นแต่เนื่องจากว่าพระเยซูพระองค์ทรงพระชนอยู่ครับเรามีพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และเราได้รับพลังที่เปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นมีชีวิตชีวาในการทำงานรับใช้พระเจ้าฉันใดฉันนั้นครับการรับใช้พระเจ้าด้วยความกระตือรือร้นด้วยความรู้สึกในรูปแบบของความทะเยอทะยานเราจะมีประสบการณ์ใหม่ๆครับผมเน้นนะครับว่าถ้าเรามีความทะเยอทะยานเราจะมีประสบการณ์ใหม่ๆหลายๆท่านนะครับมีความรู้สึกว่า ตอนนี้โควิดนะก็ห่างไปแล้วหายไปแล้วเราควรจะต้องกลับมาสู่สภาพเดิมๆผมอยากจะบอกนะครับว่าการกลับคืนมาสู่สภาพเดิมๆนั้นมันคงเป็นไปไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะโควิดที่ผ่านมา 2-3 ปีนั้น เราพัฒนาสื่อการถ่ายทอดทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ พัฒนาขึ้นมาแล้วหลายๆคนก็บอกว่าต้องกลับมาแล้วก็ไม่ต้องมีการถ่ายทอดสื่อสารไม่ต้องมีคลิปวิดีโออีกต่อไปแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่าคงจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้คงไม่ได้เป็นงั้นต่อไปครับการ ทำภารกิจของคริสตจักรของเราต้องก้าวหน้าต่อไปก้าวหน้าต่อไปครับก้าวต่อไปและมีประสบการณ์ครับถ้าเรามีความทะเยอทะยานเราอยากจะเป็นคริสตจักรที่พระเจ้าจะหันมาดูเราและพระเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นคริสตจักรที่ดีในสายตาของเรา เมื่อพระเจ้าหันมาดูเราพระเยซูหันมาดูคริสตจักรของเราพระองค์จะยิ้มครับและภาคภูมิใจและบอกว่าจงดูคริสตจักรของเราเพียงครับเราอยากจะเป็นคริสตจักรแบบนั้นไหมครับเราจะต้องพัฒนาและมีความทะเยอทะยานครับเราต้องมีเป้าหมายทำเพื่อใครไม่ใช่ทำเพื่อชื่อเสียงของคริสตจักรไม่ใช่ทำเพื่อชื่อเสียงของผู้นำคริสตจักรแต่ทำเพื่อพระเยซูทำเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าและนี่แหละครับคือการมีประสบการณ์ในฤทธิเดชของการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูที่ทำให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ทำให้เรานั้นกลับใจใหม่ที่ทำให้คนจะบังเกิดใหม่และรับเชื่อในพระเยซูนี่นะครับคือพลังฤทธิเดชในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนื่องจากการคืนพระชนของพระเยซูฉันใดฉันนั้นครับภารกิจหลักของคริสตจักรของเรา จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นภารกิจของการสร้างสาวกเปลี่ยนคนที่ยังไม่เป็นคริสเตียนมาเป็นสาวกมีขบวนการมากมายอย่างนะครับหลายอย่างนะครับแต่สิ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือพระมหาบัญชาข้อนี้เองพระมหาบัญชาข้อนี้ครับคือสิ่งที่จะอยู่ในใจของคริสตจักรของพระเจ้าเสมอประการต่อไปนะครับท่านอัครเปาโลเป็นตัวอย่างของเราในรูปแบบของความทะเยอทะยานที่ร่วมทนทุกข์กับพระเยซูมาพูดถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะกลัว เพราะอะไรครับเพราะไม่อยากที่จะร่วมทนทุกข์ไม่อยากที่จะรับความเจ็บปวดไม่อยากที่จะรับความทรมานแต่สำหรับอาจารย์เปาโลนะครับการรู้จักพระเยซูมากขึ้นเกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมในความทุกข์เกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมในความทุกข์กับพระเยซูครับฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราต้องกลับมาใคร่ครวญชีวิตของเราใหม่ว่าเตรียมตัวต้อนรับความทุกข์พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวเมื่อเราฟังข่าวจากวิทยุบ้างโทรทัศน์บ้างอินเทอร์เน็ตบ้างนะครับเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้มีการ ขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมครับของธนาคารกลางสหรัฐนี่แล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นตามมาเยอะแยะมากมายนะครับโดยภาวะอย่างยิ่งภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในเวลานี้สมมุติว่าเรามีเงินอยู่100 บาทพอเวลาเงินเฟ้อนะครับพี่น้องครับเราก็ซื้อของได้เหลือแค่80 บาทเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าเราต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นในการซื้อของเท่าเดิมนะครับนั่นคือภาวะเงินเฟ้อฉะนั้นพี่น้องครับมีอะไรหลายอย่างรออยู่ข้างหน้าเยอะซึ่งเป็นอะไรครับความลำบากสำหรับหลายคนนะครับอาจจะไม่มีเรื่องนี้แต่หลายคนก็มีครับนอกจากเรื่องนี้แล้วความลำบากเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากสุขภาพร่างกายของเราเนื่องจากอะไรต่างๆที่เป็นความอ่อนแอทางด้านเนื้อหนังของเรา เนื่องจากความบาปกับดักหลุมพรางของมารซาตานที่มาถึงชีวิตของเราและทำให้เรานั้นต้องรับเอาสิ่งต่างที่เราไม่พึงปรารถนาเข้ามาเราทำบาปเราได้รับผลสืบเนื่องจากความบาปหรือคนอื่นทำบาปและเราก็รับผลสืบเนื่องจากเขานี่ครับคือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าเราเองนั้นต้องเตรียมตัวในการรับความทุกข์และขอให้เราถือว่าการร่วม รับความทุกข์ กับเพื่อนๆของเรากับพี่น้องของเรานั้นก็คือการร่วมรับความทุกข์ด้วยกันกับพระเยซู พี่น้องครับเราจะต้องเป็น เสมือน คนที่ตายแล้วด้วยกันกับพระเยซูครับท่านอัครเปาโลมองว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของการรู้จักพระเยซูอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของการรู้จักพระเยซูอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่คือสิทธิพิเศษของคริสเตียนนะครับหลายคนบอกว่าความทุกข์จะเป็นสิทธิพิเศษคริสเตียนได้ไงฉันขอไม่เอาดีกว่าแต่ผมอยากจะบอกว่าคุณเลือกไม่ได้ครับเพราะว่าความทุกข์นั้นมันไม่ได้เลือกหน้าใครบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ไม่ได้เลือกหน้าว่าเป็นนายกนายขอเป็นอาจารย์คนนี้เป็นผู้รับใช้คนนั้นพี่น้องครับเราเลือกไม่ได้ พระเจ้ามีอำนาจอธิปไตยบางครั้งหลายครั้งพระเจ้าส่งความทุกข์เข้ามาเพื่อให้เราได้มีโอกาสร่วมทุกข์กับพระเยซูครับเวลาที่เรามีความทุกข์นะครับอย่ารับทุกข์คนเดียวแต่ขอให้เรารู้ว่าพระเยซูพระเจ้าทรงห่วงใยเราอยู่ เรากำลังร่วมทุกข์กับพระเยซูครับความทุกข์ทรมานจากการทนทุกข์ของพระเยซูและการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูนั้นก็ทำให้เราทั้งหลายมีกำลังใจ ในการที่เราร่วมทุกข์กับพระเยซูเพราะอะไรครับเพราะว่าความทุกข์ของเรานั้นเปรียบเทียบกับความทุกข์ของพระเยซูไม่ได้เลยครับ ความทุกข์ของเรานั้นเป็นแค่นิดๆเมื่อเปรียบเทียบกับความทุกข์ของพระเยซูบางคนนะครับอาจจะถูกข่มเหง จากความเชื่อความศรัทธาที่เขามีต่อพระเจ้าบางคนก็ถูกข่มเหง ด้วยความลำบาก และด้วยบาปของคนอื่นด้วยการที่คนอื่นนั้นไม่ได้มีความระมัดระวัง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอๆความเจ็บปวดและความทุกข์ทั้งหมดหลายคนก็ต่อสู้กับบาปก็มีความทุกข์นะครับ ต้องอดทนทั้งภายในภายนอกพี่น้องครับในช่วงเวลาแห่งความทุกข์นี้ขอให้เราตระหนักว่าเรากำลังมีส่วนร่วมความทุกข์หรือร่วมทุกข์กับพระเยซูครับหากเราตรวจสอบชีวิตของเราแล้วเราไม่ได้เกิดความทุกข์เนื่องจากความบาปนะครับเราไม่ได้เกิดความทุกข์เนื่องจากความบาปขอให้เราตระหนักว่านี่คือความทุกข์ที่เราร่วมทุกข์กับพระเยซู หากพี่น้องที่ตรวจสอบแล้วเรารู้สึกว่าความทุกข์ของเรานั้นเกิดจากความบาปของเราให้เรารีบสารภาพบาปให้เรารีบสารภาพบาปกับกลับใจใหม่ครับหันกลับมาเดินทางของพระเจ้า ท่านจะพบว่าแม้ว่าจะมีผลแห่งความบาปอยู่ แต่เราจะคืนดีกับพระเจ้าครับจะมีสันติสุขลึกๆในชีวิตของเราในใจของเราประการต่อไปนะครับเราจะต้องรู้จุดหมายปลายทางการรู้จักพระเยซูนั้นคือการมีส่วนในพระองค์ครับเพื่อเราจะเป็นขึ้นเหนือความตายในวันสุดท้าย นั่นครับคือชัยชนะเป็นผลงานของเราในการติดตามพระเยซูครับนี่คือความสำคัญเพราะอะไรครับเพราะนี่คือความหวังของคริสเตียนความหวังของคริสเตียนคืออะไรครับก็คือการที่เรารู้ว่าจุดหมายปลายทางเรานั้นคือชีวิตนิรันดร์ชีวิตนิรันดร์ที่เราจะได้จากพระเจ้าตอนนี้นะครับเรามีชีวิตนิรันดร์แล้วนะครับเราตายไปปุ๊บเนี่ยเราไปอยู่กับพระเจ้าทันทีการที่เรามีชีวิตนิรันดร์นั้นก็คือเหมือนกับ พาสปอร์ตของเราถูกสแตมป์วีซ่าว่าถึงเวลาพระเจ้า รับกลับไปเราไปแผ่นดินสวรรค์แน่นอนเราไปแผ่นดินของพระองค์แน่นอน นั่นคือสิ่งที่บอกว่าเราทุกคนนั้นเชื่อเรื่องการฟื้นขึ้นมาจากความตายหรือการคืนชีวิตการเป็นขึ้นมาจากความตายของคริสเตียนนี่คือปลายทาง หลังจากที่พระเยซูมารับเราไปอยู่กับพระองค์แล้วนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าแผ่นดินสวรรค์นี่เองเป็นความหวังของพวกเรา อาจารย์เปาโลบอกว่าท่านยังไม่ได้ไปที่นั่นแต่นี่เป็นเป้าหมายและเป็นความทะเยอทะยานของท่าน พระคัมภีร์บันทึกครับว่าข้าพเจ้าจับตาดูเป้าหมายนั่นหมายความว่าข้าพเจ้ามองที่เป้าหมายครับอย่าไปมองหรือเล็งคนอื่นอย่าไปมองเล็งอดีต อย่าไปมองว่าคุณได้ล้มลงขอให้มองที่อนาคตขอให้มองอย่างมีความหวังครับพี่น้องครับนี่คือความสำเร็จของความทะเยอทะยานของเราคือการที่เราได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าให้ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียโน้มตัวออกไปหาสิ่งเบื้องหน้าการโน้มตัวนั้นก็คือการโน้มตัวด้วยความมุ่งมั่นปรารถนากระตือร้นทะเยอทะยานครับทะเยอทะยานเพื่อไปถึงพระเยซูไปถึงแผ่นดินสวรรค์และที่นั่นเองเราทั้งหลายจะได้รับบำเหน็จได้อยู่กับพระเยซูตลอดไปเป็นนิจเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้กับพี่น้องในวันนี้สุดท้ายครับ ทะเยอทะยานในพระวจนะของพระเจ้า ทะเยอทะยานในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมเยเรมีย์บทที่10นะครับบทที่10พระเจ้าตรัสผ่านเยเรมีย์ตรัสว่าเพราะประชากรของเราโง่เขลาเพราะเขาไม่รู้จักเราเขาช่ำชองในการทำความชั่วและพวกเขาไม่รู้ว่าจะทำความดีอย่างไร พี่น้องครับเยเรมีย์กำลังเตือนว่าการพิพากษากำลังจะมาถึงเพราะผู้คนทะเยอทะยานในทางที่ผิดพี่น้องระวังนะครับอันนี้คือข้อที่จะเตือนใจเรา ผ่านพระธรรมเยเรมีย์เยเรมีย์คิดว่าผู้นำจะต้องรู้วิธีที่ถูกต้องแน่นอนแต่ไม่ใช่ครับกลับกลายเป็นว่าผู้นำนั้นนำประชากรประชาชน ในทางที่ผิดความทะเยอทะยานของผู้นำเพื่อตัวเองแล้วนำอิสราเอลไปทางที่ผิดก็คือนำไปถึงรูปเคารพนำไปถึงเทพเจ้าหรือเจ้าจอมปลอมเรื่องเงินเรื่องเพศและอำนาจพี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวผู้นำของคริสตจักรเนี่ยหลงไปเรื่องเงินเรื่องเพศเรื่องอำนาจขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราเองนั้นจะไม่หลงไป เหมือนกับกษัตริย์อิสราเอลที่หลงไปเหมือนกับผู้นำคริสตจักรหลายๆคนที่หลงไปพระเจ้าเท่านั้นพี่น้องครับพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถตอบสนองความต้องการส่วนลึกที่สุดของเราได้ความต้องการส่วนลึกที่สุดของผู้คนของพระเจ้าคืออะไรถ้าหากยังเป็นเงินเพศและอำนาจแสดงว่าผู้นั้นไม่ได้เป็นผู้นำของพระเจ้าอย่างแท้จริงครับแม้ว่าเขาจะถูกยกย่องถูกแต่งตั้งถูกเสนอชื่อถูกเลือกขึ้นมาเป็นผู้นำแต่เขาไม่ได้เป็นผู้นำของพระเจ้าเป็นผู้นำของประชากรที่วิปริตเป็นผู้นำของคนที่ออกจากทางของพระเจ้าไปแล้วบ้านเมืองของเขานั้นเต็มไปด้วยการหลอกลวงพวกเขาใหญ่โตและมั่งมีพวกเขาจึงตัวอ้วนและอ่อนนิ่มพี่น้องครับนั่นคือ ข้อเปรียบเทียบในข้อ27 28ของพระธรรมเยเรมีย์บทนี้ครับแม้ว่าพวกเขาจะร่ำรวยมีอำนาจพวกเขาไม่สนใจคนยากจนถูกผิดไม่สนใจไม่มีความหมายสำหรับพวกเขาครับพวกเขาไม่ได้ยืนหยัดพวกเพื่อใครนอกจากตัวเองพวกเขาโยนเด็กกำพร้าให้เป็นเหยื่อของหมาป่า หาประโยชน์จากคนยากจนนั่นครับคือสิ่งที่พระคัมภีร์แปลไว้อย่างนั้นเพียงครับพระเจ้าทรงเรียกเยเรมีย์ให้เปี่ยมด้วยคำพูดที่ทรงพลังพระเจ้าก็เรียกเราทั้งหลายให้พูดในสิ่งที่ควรจะพูดให้ยืนหยัดอยู่ในสิ่งที่ควรจะยืนหยัดให้ทำสิ่งที่ชอบทำและพยายามที่จะ ส่ง ความคิดความอธิษฐานของเราไปอธิษฐานเผื่อผู้นำที่ย่ำแย่ผู้นำที่ฉ้อโกงผู้นำที่ตกไปสู่ไปนมัสการเทพเจ้าแห่งเงินเพศและอำนาจนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับหากใครก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับพี่น้องครับอย่าให้เราหลงไปในเรื่องของเงินเพศและอำนาจครับ เพราะจะทำให้ไม่เพียงแต่กระทบกับชีวิตของเราเท่านั้นแต่กระทบกับประชากรของพระเจ้ากระทบกับครอบครัวของเรากระทบกับการรับใช้การปฏิบัติของเราทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าเรียกเยเรมีให้พูดคำพูดที่ทรงพลังมากเราจะใส่คำพูดของเราเป็นไฟในปากของเจ้าพี่น้องครับคนที่จะได้รับการชำระเขาจะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าฟังพระคัมภีร์ข้อนี้เขาจะเร่าร้อนในจิตใจเพราะพระเจ้าของพระเจ้าเป็นไฟที่เผาผลาญนะครับไฟที่เผาผลาญเมื่อคนที่พระเจ้าต้องการเขากลับใจแน่นอนครับเขาจะได้ยินและเขาจะรีบกลับใจแต่สำหรับคนที่จิตใจดื้อด้านนะครับผมอยากจะพูดโดยอาศัยคำพูดนี้ก็คือว่าหากไม่กลับใจถึงเวลาแล้วพระเจ้าก็จะไม่ปล่อยให้เราอยู่อย่างนี้ต่อไปพี่น้องครับทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายท่านหรือเราทำอะไรไว้เราต้องจ่ายราคาสิ่งนั้นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับที่เขาได้มาทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาเพราะโชค อย่างเดียวไม่ใช่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขามีความทะเยอทะยานครับเมื่อมีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นมีความพยายามและยอมจ่ายราคาถ้าเราจ่ายราคาผิดเพื่อโลกเพื่ออำนาจชื่อเสียงเงินทองเราก็จะผิดทางแต่ถ้าเราจ่ายราคายอมทุ่มเทยอมอุทิศชีวิตยอมให้ความพยายามความทะเยอทะยานของเราที่มีเพื่อคนอื่นเพื่อพระเจ้าเพื่อแผ่นดินของพระองค์แน่นอนครับความทะเยอทะยานของเรานั้นจะถูกเพิ่มมูลค่าและสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเราพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเรานะครับและพระเจ้าจะช่วยเรา ให้เราประสบความสำเร็จเพื่อพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมอยากจะจบวันนี้ว่า เราจะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่ทำมากกว่าเราเพราะคนกลุ่มนี้รู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ให้กำลังใจเราว่าคนที่ตัดสินใจว่าจะทะเยอทะยานหรือไม่ พี่น้องครับเรามีคนที่ทะเยอทะยานมามากกว่าเราจงเข้าหาคนเหล่านั้นครับเราจะไม่ถูกวิจารณ์แน่นอนแต่เราจะถูกเขาที่จะสวมกอดเรารับเราเป็นเพื่อนถือว่าเราเป็นเสมือนเพื่อนร่วมทางในความทะเยอทะยานเพื่อพระเยซูครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน
จบไปอีกตอนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ขอเชิญร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก พระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ดำเนินพระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของข้าพงหลายเปิดหูเปิดใจเปิดตาได้เห็นความจริงในพระวจนะของพระองค์ ในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ข้าพงหลายจะนมัสการพระองค์ขอทรงโปรดเมตตานำพาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ให้ทุกอย่างจะเป็นไปที่พระองค์ทรงพอพระทัยและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ เป็นที่โปรดปรานสำหรับคำอธิษฐานของข้าพระองค์และการถวายตัวของข้าพระองค์ ขออย่าให้มีมลทินใดๆ เนื่องจากความผิดบาปการไม่เชื่อฟังของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดประทานการกลับใจใหม่อย่างถูกต้องให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย ขอมอบตลอดทั้งวันนี้ การรับใช้พระองค์ ในพระวิหารของพระองค์ ที่โบสถ์ที่กลุ่มสามัคคีธรรม ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะ แต่งตั้งข้าพระองค์ทั้งหลายไว้เพื่อให้เกิดผล ขอทรงโปรดนำพาให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ กระทำการของพระองค์เพื่อที่จะเติมเต็ม ฤทธิเดชสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาข้าพงหลายต่อไปด้วย มอบซึ่งกันไว้ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน